โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ Tusk Act โฟร์ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมีแขนนะครับ แขนสามารถหาได้แถวๆนี้นะครับ เราสามารถไปขุดได้ตามจุดพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะ drop แขนมาให้เรานะครับ ตอนใช้เราห้ามมี stand นะครับ ถ้ามี stand น่าจะกดไม่ติด พอเรากดไปก็จะได้ตัวปลานี้นะครับ เป็น act แรกนะครับ ส่วน act ต่อไปให้ไปหาโจนี่โจสตาร์ครับ ตัวจะเป็นปลานี้ ตัวเกิดพอดีเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน นี่ครับ ตัวจะเป็นปลานี้ ให้เราคุยกับมันนะครับ แล้วเราก็จะได้ quest มา quest จะให้เราใช้ตัวแรกนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวแรก แล้วมันก็จะให้เรารูดไปนะครับ ปลานี้ เป็นการไถนะครับ เป็นไถพื้น ทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณหกร้อยมันจะให้เราไถประมาณหกร้อย น่าจะเป็นหกร้อยเมตรนะครับ ไถแบบนี้เรื่อยๆนะครับ พอเราทำ quest เสร็จนะครับ ให้เรากดบอยไม้นะครับ มันจะเป็นการเลือกโหมดนะครับ แบบอันนี้คือ act แรกนะครับ กดบอยไม้ ส่วนถ้าเราจะไปอันที่สองนะครับ ให้กดลอลิง อันนี้ก็จะเป็น act สองนะครับ ส่วนการทำ act สามนะครับ ให้เราไปจุดเริ่มต้นนะครับ โอเคนะครับ ให้เราหาบอทตัวที่มันตีนะครับ ให้มันตีแล้วครับ ตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ ตีจนเลือดออกนะครับ ให้ออกมา แล้วกด act สองนะครับ แล้วกดปุ่ม H นะครับ อ๋อ ตอนนี้ปุ่ม H ผม cooldown อยู่นะครับ เดี๋ยวรอ cooldown สักครู่นะครับ โอเคนะครับ cooldown ก็ reset แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม H นะครับ ก็จะเป็นปลานี้นะครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้ก็เข้าไปให้มันตีจนเลือดลดนะครับ ก่อนอื่นก็รอไอ้นี่ cooldown เสร็จก่อนนะครับ พอ cooldown เสร็จแล้วเราก็เข้าไปให้มันตีเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดปุ่ม H ตอนเลือดน้อยๆครับ ทำจนกว่าจะได้ Act สามนะครับ พอเราได้ Act สามให้เราไปที่เดิมนะครับ ต่อไปเขาจะให้หาตานะครับ เราก็ หาตามาครับ จาก จุดนี้นะครับ ขุดๆมา สำหรับผมก็มีแล้วนะ นี่ครับ โอเค ขึ้นแล้ว ก็ตาให้นะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ Act โฟร์ แล้วครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ